สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ Bowe64 Tarot Channel แห่งการดูดวงผ่านไพ่ยิปซีนะคะ แล้วก็คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปของคนที่อยู่ในราศีกรกฎนะคะ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะ ดูได้ แล้วก็ช่องนี้เป็นแบบโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ถ้า 12 นักษัตริย์ดังนั้นให้อิงตามวันที่ที่ระบุนะคะ เนาะคนที่อยู่ในราศีกรกฎนะคะ ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มิถุนาถึง 21 กรกฎาคมนะคะ เป็นชาวธาตุน้ำนะคะสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่นะคะทำความเข้าใจกับช่วงวันที่นะคะ ไม่เหมือนกันเนาะ กับบางช่องถ้าคุณดูช่องไหนก็อิงตามช่องนั้นไปเลยนะคะ ถ้าใครอยากจะเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ราศีหรือ ธาตุของตัวเองนะคะ ไปดูได้ที่ใต้คลิปนะคะ คือ หมอโบได้ทำการจัดแจงรายละเอียดไว้ให้คุณเรียบร้อยแล้วนะ เอาละมาเข้าดวงกันเลยนะคะ นี่เป็นดวงทั่วไปนะคะ เป็นการ guideline ล่วงหน้า Energy พลังงานล่วงหน้านะคะ ของเดือนพฤษภาคม 2563 นะคะ กับเพื่อนๆที่อยู่ในราศีกรกฎนะ โอเคนะคะ มาเริ่มกันเลยนะ เอา The Star สามถ้วยนะคะ ว้าวหนึ่งเหรียญ8 ดาบ9 เหรียญเวอร์เวอร์ขอบคุณจักรวาล Knight of Cups The Death แล้วก็Page of Cups 4 คทา The Moon ขออีก3ใบนะคะ ไพ่ราศีจะเปิดไพ่เยอะหน่อยนะคะ มีคนถามหมอโบมาว่าซื้อไพ่2 3สำรับนี้ที่ไหนนะคะสำรับนี้แล้วก็สำรับนี้นะคะซื้อใน เว็บชื่ออะไรล่ะคีโนอะไรเนี่ย ไม่รู้จักชื่อนะคะจำไม่ได้นะคะแต่ซื้อในเว็บที่ไทยนะคะ เอาล่ะขอเพิ่มอีก3ใบ Energy ของชาวกรกฎ King of Cups ไพ่ประจำตัวขึ้นเยอะนะ Six of Pentacles ว้าว สี่เหรียญ เอาล่ะกรกฎนะคะขออีก3ใบ <laughs> ไม่ใช่ขออีก1ใบเสียงกระซิบจากพระพิฆเนศนะคะ ไพ่ประจำตัวของคุณขึ้นทั้ง The Moon นะคะ King of Cups ด้วย ไพ่คัพเกิดขึ้นเยอะมากนะคะ โอกาสเยอะมากเลยอ่ะ Slender อ่ะ เดือนนี้มีอะไรพิเศษเกิดขึ้นกับชาวกรกฎนะคะมาเริ่มกันที่การวิเคราะห์ดวงดาวก่อนแป๊บหนึ่งนะคะพอดี แม่หมอกำลังจะเข้าสู่ศาสตร์แห่งการไปเรียนดวงดาวมานะคะก็เลยเอามาผสมผสานนะคะแต่เป็นการพึ่งหัดนะคะอาจจะไม่ค่อยเก่งนะแต่ก็บวกไปกับไพ่ทาโร่นะคะลองดูนะคะเอาแหละ ทีนี้ในเดือนนี้ของชาวกรกฎนะไพ่ประจำตัวของคุณได้ The Star เกิดขึ้นขอบอกเลยว่า คุณมีความรุ่งเรืองในเรื่องของการเงินมากๆ <laughs> เห็นเหรียญเกิดขึ้นโดยเฉพาะโชคลาภนะคะโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์โชคลาภจากอะไรบางอย่างแบบไม่คาดฝัน นะคะแต่สิ่งที่คาดฝันไม่ค่อยจะได้อะไรที่ไม่คาดฝันนะจะได้นะคะเอาล่ะ ดูมาดู energy ของดวงดาวคุณนะคะเหมือนเดือนนี้ตั้งแต่3 เมษายนมานะคะ อันนี้เป็นเดือนพฤษภานะอย่าเข้าใจผิดนะคะ เหมือนว่าชาวกรกฎนะบางคนจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่อดีตที่ผ่านมาตั้งแต่เดือนเมษาคุณเหมือนมีความสับสนนะคะ สับสนวุ่นวายหรือว่ามีความวิตกกังวลอะไรบางอย่างมีปัญหาเยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับคนรอบข้างหรือปัญหาเกี่ยวกับครอบครัวนะคะอาจจะมีเกี่ยวกับในเรื่องของดวงดาวเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะแล้วก็ เหมือนตั้งแต่วันที่17 เมษายนมาเนี่ยมันแสดงให้เห็นถึง คุณน่าจะเริ่มเข้าไปสู่ เลเวลใหม่ของการปรับชีวิตปรับการเปลี่ยนแปลงการใช้ชีวิตของตัวเองนะคะแล้วก็มันเป็นเดือนที่ มี The ดาวจันทร์น่ะ Full Moon เกิดขึ้นด้วยนะคะนี่เป็นดาวจันทร์ The Moon ของคุณด้วยนะคะในลักษณะของจิตวิญญาณคุณจะไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของ การศึกษา ศาสตร์โหราศาสตร์ศึกษาศาสตร์เกี่ยวกับการ โยคะก็ได้การนั่งวิปัสสนาหรือว่าการเข้าไปสู่ของ ในเรื่องของจิตใต้สำนึกหรือว่าไปเกี่ยวข้องกับในลักษณะของ การเรียนจิตวิทยาก็ได้นะหรือว่าไพ่ทาโร่ก็ได้ไพ่ทาโร่ก็ได้นะคะ แล้วก็มันเป็นช่วงที่ คุณจะเหมือน เข้าถึงในลักษณะของ ฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างชัดเจนไปจนถึงเดือน มิถุนาเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เดือนมิถุนาถัดไปเนี่ยนะคะมันจะมีดาวพฤหัสและก็ดาวพลูโตกำลังเดินทางไปด้วยกันนะคะแล้วก็จะแสดงผลอะไรบางอย่างในลักษณะของการเงินของคุณนะคะมันจะเป็นช่วงของ transfer ที่มีการเงินที่ ดูดีโดดเด่น <laughs> จนถึงวันที่ 29 นะคะ 29 พฤษภานะคะประมาณช่วงนี้แล้วก็ในลักษณะของสังคมโซเชียลเพื่อนฝูงจะนำมาซึ่งบทบาทในเรื่องของ ชีวิตทางการเงินของคุณนะคะคุณจะรู้สึกว่าการเงินดีนะคะแล้วก็ มันเป็นช่วงที่คุณอาจจะได้ใช้จ่ายเงินไปเกี่ยวกับในเรื่องของเทคโนโลยีนะคะเทคโนโลยีสื่ออะไรบางอย่างนะคะอาจจะเป็นในลักษณะของบางคนอาจจะเริ่มทำยูทูบเบอร์อาจจะซื้อกล้องหรือว่าอาจจะมีการแบบซื้อโทรศัพท์ซื้อมือถือซื้อเครื่อง ไฮเทคโนโลยีอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปเนาะแล้วแต่นะคะ แล้วคุณก็อาจจะหารายได้จากสิ่งที่คุณซื้อนะคะมันเหมือนว่าเหมือนลงทุนกับเทคโนโลยีอ่ะแล้วคุณก็เหมือนแบบว่า อาจจะได้รายได้ตรงนั้นนะคะเป็นบ่อเกิดหรือว่าเป็นจุดกำเนิดอะไรบางอย่างนะคะเนาะเหมือนลงทุนไปกับสิ่งนั้นนั่นแหละเนาะแต่เป็นเดือนที่การเงินของคุณจะดีมากๆนะคะในเดือนนี้ แล้วก็ เงินของคุณนะคะอาจจะมาจากอะไรอาจจะมาจาก มันเป็นเงินที่ไม่คาดฝันนะคุณจะเห็นหนึ่งเหรียญหล่นลงมาใส่มือคุณแบบไม่คาดฝันคุณอาจจะได้โชคลาภตัวเลขนะคะจากความฝันนะคะ The Moon จากความฝันจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจากคนที่เป็นแบบ เหมือนจิตวิญญาณ guideline คุณนะคะเหมือน โหราศาสตร์อะไรบางอย่างนะคะหรือว่าคุณจะมีส่วนไปเกี่ยวข้องกับในลักษณะนั้นน่ะ แต่มันเป็นเดือนที่คุณจะได้เงินแบบปาฏิหาริย์อย่างไม่คาดฝันน่ะในเดือนนี้กรกฎนะคะมีปาฏิหาริย์ในเรื่องของการเงินนะคะเงินโดดเด่นน่ะนะในเดือนนี้ยินดีด้วยจริงๆมีทั้ง1เหรียญมีทั้ง9เหรียญนะคะแล้วก็3ถ้วยโอ้โหสุดยอดอะไรมากมายขนาดนี้นะคะเนาะ6เหรียญการได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือ support หรือว่าได้โชคลาภก็ได้นะคะแล้วก็ มี The Death เกิดขึ้น The Death มันเป็นการเปลี่ยนแปลงหรือว่าจุดเริ่มต้นนะคะจากจุดหนึ่งไปถึงจุดหนึ่งนะดังนั้น ในเดือนนี้นะคะให้คุณ เหมือนสังเกตดีๆสังเกตความฝันของตัวเองสังเกตว่าตัวเองอยาก จะศึกษาอะไรมันเหมือน sense ของคุณจะแรงมากๆกรกฎเป็นคนที่มี sense อยู่แล้วแล้วเดือนนี้มี super full moon เกิดขึ้นนะคะใน เดือนพฤษภานะคะแล้วมันมีผลกระทบกับคุณนะดาวประจำตัวของคุณก็คือดาวจันทร์นะคะนี่ก็คือ The Moon เกิดขึ้นคุณจะมีความรู้สึกว่า intense นะคะ sensitive แล้วก็ จินตนาการความฝันอะไรของคุณน่ะเหมือนเป็นเหมือนลางอะไรอย่างเงี้ยให้สังเกตความฝันของตัวเองดีๆแล้วก็ยอมจำนนกับความฝันของตัวเองนะคะเหมือนคุณมีลางสังหรณ์บางทีคุณจะต่อต้านว่าไม่เชื่ออะไรบางอย่างอันนี้ก็แล้วแต่คุณนะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะโอเคมาเริ่มกันที่การงานการงานถ้าใครที่ทำเกี่ยวกับการนำผลงานออกสู่สาธารณะในช่วงพฤษภาคมจะดีมากๆนะจะทำเงินเป็นก้อนให้คุณได้เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มันเหมือนว่าเนี่ยคุณกำลังได้รับ อะไรที่มันดีๆเข้ามาในเรื่องของการเงินนะคะสะดวกใช้สบายซื้อ <laughs> นะคะ แล้วก็ที่ผ่านมาอาจจะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของกักตัวก็ได้นะ8ดาบสับสนกับปัญหาที่เจอแต่ในเดือนนี้นะคะ energy มาแรง hot เวอร์เวอร์มากมีเสน่ห์มากๆนะคะไพ่แห่งเสน่ห์ขึ้นเยอะมากนะคะ เนาะคุณจะมีเสน่ห์มากๆมีคนอยากที่จะติดตามผลงานของคุณมีคนอยากที่จะทำความรู้จักกับคุณทั้งคนเก่าทั้งคนใหม่นะคะ ทั้งทางเสน่ห์จากโซเชียลนะคะมัน The Star มันเป็นไพ่แห่งความโดดเด่นอยู่แล้วนะคะคุณอาจจะได้เจอใครสักคนที่อยู่ในงานเลี้ยงงานสังสรรค์หรือว่า มันเป็นเดือนที่คุณอาจจะได้ไปพบปะผู้คนมากมายอ่ะในเดือนนี้นะคะจะโดดเด่นแล้วเราก็มีออร่ามากๆด้วยนะชาวกรกฎนะคะทีนี้มองว่าคุณน่าจะได้รับโอกาสอะไรบางอย่าง3ถ้วยนะคะ connection เพื่อนฝูงจะนำมาซึ่งเครือข่ายนะคะแล้วก็เป็นเงินก้อนด้วยนะหรือว่าคุณอาจจะได้รับการสนับสนุนนะคะจากโลกออนไลน์หรือว่าเพื่อนคุณก็ได้นะคะที่มีที่ guideline หรือว่าคุณอาจจะไปเรียนออนไลน์ก็ได้นะหรือว่าเรียนสื่ออะไรบางอย่างนะคะทำให้คุณได้ครีเอทีฟแล้วก็นำมาซึ่งแบบว่าการนำผลงานแล้วก็ได้เงิน income ในลักษณะนี้มีความมั่นคง ในเรื่องของการเงินไม่พอแล้วยังได้เงิน extra นะคะได้เงินพิเศษจากในลักษณะของเงินปาฏิหาริย์อะไรบางอย่างแหละนะแล้วใครที่รอคอยข่าวดีในเรื่องของการงานก็ความรักด้วยนะกำลังจะมานะคะเป็น Knight ถือถ้วยกำลังมามีคนจะมาช่วยเหลือ นะคะมีคนจะมาช่วยเหลือ support คุณหรือว่าให้การสนับสนุนส่งเสริมคุณกับสิ่งที่ คุณกำลังทำโดยที่ไม่ได้ร้องขอเลยทีเดียวนะคะ ถ้าการเงินถ้าใครกำลังทำเกี่ยวกับเอกสารการกู้นะคะเหมือนจะผ่านนะคะจะได้ผ่านแบบฉลุยเลยแหละเหมือนไม่คิดว่าจะผ่านก็ผ่านน่ะ จากที่ผ่านมายากซะเหลือเกินนะคะ ไปอย่างเงี้ยการเงินราบรื่นมากนะคะชาวกรกฎแล้วเหมือนคุณอยากจะไปทำบุญด้วยนะอยากจะไปทำบุญเป็นเดือนที่จิตใจของคุณเซนซิทีฟคุณอยากจะไปช่วยเหลือคนอื่นอย่างเงี้ยทำได้นะคะบางท่านอะมีความผูกพันกับน้ำ พญานาคน้ำนะ แล้วก็ ความเป็นแบบ มนต์ขลังของ น้ำอะไรอย่างเงี้ยเห็นนะมันเป็น energy ที่คุณมีความผูกพันกับน้ำพลังงานของคุณเวลาคุณ energy อ่อนแรงคุณไปสถานที่ที่ใกล้น้ำดูสิคุณจะรู้สึกว่าคุณเข้าใกล้ความเป็นตัวตนของคุณแล้วคุณจะรู้สึกว่า คุณสดชื่นเหมือนคุณได้เติมพลังอ่ะลองดูนะถ้าใครที่แบบว่านะก็ลองดูแล้วแต่ความเชื่อนะคะทีนี้มี Page of Cup เกิดขึ้นเหมือนเราจะได้รับข่าวดีอะไรบางอย่างนะคะโชคลาภก็ได้นะเป็นลาภลอยก็ได้นะคะสุขภาพมองไม่เห็นนะคะเป็นเดือนที่สุขภาพคุณไม่ได้แย่นะคะแต่บางคนอาจจะมีความสับสนในเรื่องของความคิดนะคะดังนั้นพยายามที่จะอย่าเครียดมากในดวงดาวที่ไปเกี่ยวข้องกับความรักอาจจะเดินตัวแบบถอยหลังลงคลองนิดนึงนะสำหรับชาวกรกฎแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลก็ไม่ต้องไปซีเรียสเอาแต่การเงินกับการงานเรารุ่งไว้ก่อนนะคะเพราะว่าเห็นบางท่านอาจจะมีการจบความสัมพันธ์ได้นะคะในเดือนพฤษภาคมบางคนจบเราเริ่มต้นใหม่นะคะบางคนอยู่ใน energy ของการแอบรักหรือว่าความรักที่มันซับซ้อนซ่อนเงื่อนหรือว่าความรักที่ไม่เปิดเผยนะคะ เป็นในลักษณะนี้อาจจะมีการจบได้ส่วนบางคนนะคะ ถ้าคนโสดอะความรักคนโสดจะมีคนมามอบรักนะคะโดดเด่นมากๆเป็นชาวธาตุน้ำเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ energy ธาตุน้ำธาตุดินโดดเด่นนะแล้วก็ มันเป็นเดือนที่คุณจะค้นพบตัวเอง นะคะว่าคุณมาทางไหนถูกต้องแล้วหรืออะไรยังไงในสิ่งที่คุณทำอยู่บางคนกำลังตามหาตัวเองว่าฉันจะทำอะไรฉันจะรุ่งฉันเกิดมาเพื่อสิ่งไหนนะคะเหมือนความฝันบ่งบอกอะไรบางอย่างไกด์อะไรบางอย่างคุณแล้วคุณก็สงสัยสิ่งนั้นมานานแล้วพยายามค้นหาสิ่งใดที่ฉันควรจะนับถือสิ่งใดที่ฉันควรจะพาจิตใจฉันไปตามหาประมาณนี้นะคะคุณจะได้เจอคำตอบที่คุณกำลังค้นหานะแต่มันเป็น energy ที่มีความสุขนะคะคุณน่าจะได้รู้จักคนมากมายในเดือนนี้ด้วย ความรักของคนที่มีคู่ก็เป็น energy ที่เห็นไหมบางครั้งมีการกรกฎอาจจะคนที่โสดอาจจะได้เจอคู่แล้วสามารถคนที่มีคู่สามารถพัฒนาถึงการแต่งงานได้นะในปีนี้นะคะไพ่แห่งการแต่งงานเกิดขึ้นแทบทุกเดือนเลยอ่ะ นะแล้วก็ไพ่แห่งการเจอคู่คนรักอย่างนี้ด้วยนะคะอาจจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์เราอาจจะได้รับความมั่นคงหรือว่าการ แบบขยับ หรือว่าสร้างอะไรร่วมกันหรือให้มันมั่นคงขึ้นไปอย่างเงี้ยหรือว่ามีการที่จะเราได้รับข่าวอะไรดีๆเกี่ยวกับบุตรก็ได้นะคะในเดือนนี้ชาวกรกฎเนาะ Six of Cups แล้วก็ King of oh no Six of Pentacles King of Cups บอกว่า I am on หมายถึงว่าคุณประสบความสำเร็จในเดือนนี้แล้วคุณจะเสถียรอารมณ์คุณจะเป็นเหมือนพระราชาที่สามารถเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างได้บัลลังก์หินที่อยู่บนน้ำในลักษณะนี้นะคะเหมือนเขามีความฉลาดแล้วเขาก็เป็นคนที่มีความอบอุ่นนะคะให้กับคนรอบข้างมีแต่คนอยากเข้าหาเข้าใกล้เขาอ่ะนี่เป็นตัวตนคุณในลักษณะในเดือนนี้มีเสน่ห์ฮอตมากๆนะชาวกรกฎแล้วก็ I give and receive for the universe good wow นี่แหละคุณให้อะไรออกไปแล้วคุณจะได้ตอบ สิ่งนั้นกลับคืนมากรกฎเป็นคนที่ใจดีรักครอบครัวชอบช่วยเหลือคนอื่นทำอะไรเพื่อคนที่เรารักเสมอ วันหนึ่งนะคะ หมอโบเคยบอกนะว่าวันหนึ่งคุณให้อะไรออกไปคุณไม่ได้หวังอะไรตอบแทนน่ะคุณไม่รู้หรอกว่าบางวันหรือว่าบางครั้งจักรวาลเขาจะตอบแทนเขาจะตอบแทนแบบ ไม่คาดฝันนะคะแบบ ร้อยเท่าทวีคูณเลยทีเดียวนะคะดังนั้นนะคะไม่ว่าคุณจะให้อะไรออกไปสิ่งนั้นจักรวาลเขามองเห็นคนที่อยู่เบื้องบนเขามองเห็นเสมอกับความดีที่คุณทำนะคะเนาะแล้วคุณเองก็เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือด้วยมีจิตใจที่แบบว่า มีเท่าไหร่ก็ให้หมดเลยให้คนรอบข้างให้ครอบครัวไม่คิดถึงตัวเอง นะแต่คุณก็เป็นคนที่รักความปลอดภัยอะกรกฎแล้วก็รักความมั่นคงด้วยเหมือนปูอะนะ I trust I am always safe and protect คุณนะคะเหมือนคุณปลอดภัยอ่ะเดือนนี้คุณจะได้รับการปกป้องจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่พอคุณยัง สมมติการเงินของคุณก็จะปลอดภัยการเงินของคุณก็อยู่ในช่วงที่ดีด้วยเหมือนบางท่านอยากจะ สร้างเนื้อสร้างตัวอยากจะมีเงินเก็บได้แล้วนะประมาณนี้นะคะจากที่แบบว่าหมุนเงินอะไรอย่างเงี้ยมาเยอะแยะมานานแล้วบางท่านอาจจะอยากจะเก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะสี่เหรียญแล้วก็สี่กระทาบางคนอยากซื้อบ้านนะคะมีความคิดอยากได้บ้านอยากซื้อบ้านนะคะบางท่านมีเกณฑ์นะได้ซื้อบ้านนะคะเนี่ย อยากมีอะไรที่มันเป็นอสังหาริมทรัพย์ที่มันชิ้นใหญ่อย่างเงี้ยนะคะแต่ไม่รู้นะก็ต้องแล้วแต่บุญตกรรมที่ใครทำไว้นะคะแต่จะมีเงินแบบมหัศจรรย์เงินแบบ ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นสำหรับชาวกรกฎนะคะในเดือนนี้เนาะเอาล่ะขอดูไพ่ความรัก3ใบนะ ดีใจด้วยนะ ไพ่ความรัก ว้าย <laughs> Soulmate อ๋อกรี๊ดมากไป ดีใจจังเลยอ่ะกรกฎ เวอร์เวอร์นะคะ Twin Flame Soulmate น่ะ ว้าว Open Relationship นะคะ บางคนบอกว่า Open Relationship มันมีความหมายต่างกันอะไรยังไง เอาเป็นว่าช่องนี้นะคะ <laughs> Open Relationship หมายถึงว่าความสัมพันธ์ที่เปิดเผย ถ้าใครที่คบกันความสัมพันธ์ที่มันอยู่ในอะไรที่มันซ่อนเร้นน่ะนะคะ มันจะถูกเปิดเผย หรือว่าเราคบกันแล้วเปิดสถานะเปิด status กันให้มันชัดเจนขึ้นนะคะ ดังนั้นคุณไม่ต้องร้อนตัว ถ้าคุณไม่ได้มีอะไรที่มันอยู่ใน ความลึกลับนะคะ ดังนั้นคุณกับคนรักของคุณอาจจะเปิดสถานะหรือเปิดเผยต่อสาธารณชนว่าเราคบกันอย่างนี้ได้นะคะ หรืออีกนัยยะหนึ่งถ้าคุณนะอยู่ในความรักนะคะ ในเดือนนี้คุณจะมีความรู้สึกว่าโรแมนติกนะคะ กับคู่รักมากๆ อยากไปสถานที่ที่ใกล้น้ำนะคะ กับคนรักของคุณน่ะในลักษณะของ soulmate twin flame energy ของความรักดีมากๆเลยนะ คนที่คุณคบอยู่อาจจะเป็นใครสักคนนะ ที่เป็น energy ของ soulmate twin flame กับคุณก็ได้ แล้วใครที่สักคนที่กำลังจะเข้ามาเนี่ย ในเดือนนี้นะคะ โดดเด่นมากเลยจะเป็น energy ของ soulmate twin flame เลิศนะ เป็นชาวธาตุน้ำเหมือนกันด้วยนะคะ มีชาวธาตุน้ำแล้วก็มีชาวธาตุดินนะคะ ในเดือนนี้เนาะ โอเคนะคะ ยังไงก็ขอให้คุณโชคดีเลิศเลอมากๆนะคะ กรกฎนะ อย่าลืมนะคะว่า ดวงเราจะดีแค่ไหน แต่มันเป็นการไม่ได้เจาะจงระบุนะคะ ดังนั้นผลจะออกมายังไงมันขึ้นอยู่กับคุณ คุณเคยให้อะไรออกไปยังไง คุณเคยการกระทำของคุณเป็นยังไงนะคะ ดังนั้นก็ เชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองทำดีนะคะ แล้วไงเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอให้คุณโชคดีนะ สวัสดีค่ะ โอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง <laughs> วันที่ดีที่สุดของคุณนะในเดือนนะคะทำมาทั้งสองคลิปแล้วลืม วันที่ดีที่สุดของชาวกรกฎนะคะ ประจำเดือนพฤษภานะคะ ก็มีวันที่ 6 7 15 16 25 แล้วก็ 26 นะ วันที่เครียดที่สุดไม่ต้องไปฟังมัน แล้วก็วันที่ดีที่สุดสำหรับความรักก็จะมี 4 5 10 11 12 13 14 นะ วันที่เลิศที่สุดสำหรับการเงิน 22 23 24 1 2 3 11 12 นะคะ ถ้าคุณอยากจะรู้นะคะ คือหมอโบเขียนแปะไว้ตรงใต้คลิปแล้วก็ตรงคอมเมนต์นะคะ หรือว่าไปดูได้ที่เพจนะคะ รายละเอียดเกี่ยวกับวันที่ดี วันที่เฮง วันที่อาชีพสุดยอดอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะคะ ไปดูได้ที่เพจแล้วก็ตรงใต้คลิปนะ โอเคนะคะ ยังไงก็ขอให้คุณโชคดี แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีจ้า